อีกเพียงไม่กี่วันนะครับ Hollow Knight Silksong เกมภาคต่อที่แฟนเกมทั่วโลกเฝ้ารอคอยก็จะวางจำหน่ายแล้ว แต่ก่อนที่เราจะได้ออกเดินทางครั้งใหม่กับ Hornet ถึงเวลาแล้วที่เราจะย้อนกลับไปสำรวจจุดกำเนิดและเส้นทางอันเหลือเชื่อของ Hollow Knight เกมที่เริ่มต้นจากทีมเล็กๆ จนกลายเป็นหนึ่งในผลงานระดับตำนานของวงการเกมอินดี้ แล้ววันนี้เราจะมาย้อนรอยการเดินทางจาก Hollow Knight สู่ Silksong เกมที่โลกรอคอย เรื่องราวของ Hollow Knight เริ่มขึ้นในปี 2014 ครับ เมื่อ 2 นักพัฒนาอย่างอารีกิฟสันและวิลเลียมเพเลนจากออสเตรเลียรวมตัวกันก่อตั้งสตูดิโอเล็กๆ ที่ชื่อว่าทีมเชอรี่ พวกเขาเริ่มต้นด้วยไอเดียเกมเล็กๆ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากงานเกมแจมในชื่อ Hungry Knight โดยตัวเอกของเกมดังกล่าวกลายมาเป็นต้นแบบของเกม Hollow Knight ในภายหลัง Hungry Knight เป็นเกมง่ายๆที่ผู้เล่นสู้กับแมลงเพื่อเอามาเป็นอาหาร ซึ่งทีมเชอรี่ก็ยอมรับว่ามันเป็นเกมที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นัก ต่อมาภายหลัง 2 นักพัฒนาได้เข้าร่วมกิจกรรมงานเกมแจมอีกครั้ง โดยครั้งนี้ตัวงานมาในธีมใต้ดิน แม้พวกเขาจะพลาดส่งผลงานเกมไม่ทันนะครับในงาน แต่สุดท้ายในไอเดียก็ถูกต่อยอดกลายมาเป็น Hollow Knight ในภายหลัง สิ่งที่น่าสนใจคือตอนนั้น Hollow Knight นะครับยังไม่ใช่ชื่อที่ใครรู้จักกันเลย แต่ด้วยงานศิลป์ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ตัวละครเล็กๆ หน้าตาเหมือนแมลงในโลกที่เต็มไปด้วยซากโบราณสถาน และโทนแบบกอธิกนะครับที่น่าหลงไหล ก็เริ่มดึงดูดสายตาผู้เล่นสายอินดี้ได้ทีละน้อย เมื่อพัฒนาเกมให้เสร็จสมบูรณ์พวกเขาตัดสินใจเปิดแคมเปญ Kickstarter ซึ่งเป็นสไตล์การระดมทุนผ่านผู้เล่นที่สนใจผลงานต่างๆ และได้รับความนิยมสำหรับการหาทุนพัฒนาโครงการต่างๆ ในช่วงยุคนั้น โดยตั้งเป้าไว้เพียง 35,000 ดอลลาร์ออสเตรเลียเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นงบประมาณเล็กมากสำหรับเกม 1 เกม แต่เพราะความจริงใจของทีมและ demo ที่แสดงให้เห็นศักยภาพ Hollow Knight จึงระดมทุนเกินเป้าได้สำเร็จ และนี่คือก้าวแรกที่ทำให้โปรเจกต์เล็กๆ กลายมาเป็นความจริง โดยที่คุณวิลเลียมเพเลนนะครับได้กล่าวไว้ว่าเราไม่ได้คิดว่ามันจะกลายเป็นเกมดังขนาดนี้นะครับเราแค่ตั้งใจทำเกมที่อยากจะเล่นจริงๆ เท่านั้น จนมาถึงปี 2017 ครับที่เป็นการเปิดตัวเงียบๆแต่อยู่ดีๆก็ดังสนั่นขึ้นมาเลย เวลาผ่านไปกว่า 3 ปีเต็มนะครับทีมเชอรี่ทำงานอย่างหนักจน Hollow Knight พร้อมวางจำหน่ายในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2017 บน PC นะครับโดยไม่มีการโปรโมทใหญ่โต ไม่มีการซื้อพื้นที่โฆษณา หรือแม้กระทั่งสื่อหลักมานำเสนอในช่วงแรกๆ แน่นอนว่ามันถูกจับตามองในฐานะผลงานเกมที่ระดมทุนได้ทะลุเป้าหมายนะครับแต่ในฐานะเกมตระกูลใหม่จากทีมพัฒนาอินดี้ขนาดเล็ก แถมเป็นเกมจริงจังเกมแรกนะครับกระแสของ Hollow Knight ไม่ได้ถูกจุดติดขึ้นในทันทีตอนนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณภาพของเกมทำให้กระแสปากต่อปากถูกกระจายไปอย่างรวดเร็ว และพูดแทนทุกอย่างเรียบร้อย ผู้เล่นที่ได้ลองต่างพบว่า Hollow Knight นะเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างจากเกมอินดี้ทั่วไปอย่างสิ้นเชิง มันคือเกม Metroidvania นะครับที่ผสมผสานความท้าทายแบบ Souls-like เข้ากับโลกที่ลึกซึ้ง เต็มไปด้วยความลับและปริศนาซ่อนอยู่ทุกมุม อย่างเช่นโลก Hollownest นะครับถูกออกแบบเป็นเขาวงกตที่เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อน คุณอาจจะคิดว่าเจอทางตันนะครับแต่เมื่อไหร่ที่ได้ความสามารถใหม่กลับมา มันจะเปิดพื้นที่ใหม่ที่คุณคาดไม่ถึงมาก่อน งานศิลป์แบบวาดมือนะครับที่มีทั้งความน่ารักลึกลับ และน่าสะพรึงกลัวในเวลาเดียวกัน สร้างเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครให้กับเกมนี้ เพลงประกอบโดยคริสโตเฟอร์ลากินนะครับที่ทั้งโศกเศร้า อบอุ่นและยิ่งใหญ่ทำให้ในทุกพื้นที่นะครับมีเอกลักษณ์หรือบุคลิกของตัวมันเองผ่านเสียงเพลง และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือความท้าทายครับทั้งการต่อสู้กับศัตรูทั่วไปที่กดดัน และการเผชิญหน้ากับบอสที่บังคับให้ผู้เล่นเรียนรู้แก้ไขและพัฒนาฝีมือการเล่นของตัวเอง เสียงชื่นชมเริ่มต้นจากชุมชนเล็กๆบน Steam ก่อนจะขยายไปในวงกว้างผ่านสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์และนักวิจารณ์ จนท้ายที่สุดนะครับ Hollow Knight ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในเกมอินดี้ที่ดีที่สุดแห่งปี และได้คะแนนรีวิวบน Steam ในระดับ overwhelmingly positive ซึ่งรักษามาได้จนถึงปัจจุบันนี้ และสิ่งที่ทำให้ Hollow Knight ไม่ใช่เพียงเกมดี แต่เป็นเกมในดวงใจของแฟนๆจำนวนมหาศาลนะครับก็คือการสนับสนุนหลังการขายที่เต็มไปด้วยความใจใหญ่ของทีมพัฒนา แทนที่จะปล่อย expansion แบบเสียเงินนะครับแต่ว่าทีม Cherry กลับออก DLC ฟรีออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ละ DLC เนี่ยก็ไม่ใช่แค่ของเสริมเล็กๆนะครับแต่แทบจะขยายตัวเกมออกไปอย่างต่อเนื่องทำให้ Hollow Knight มีคอนเทนต์มหาศาลโดยที่ราคาเกมยังคงถูกอย่างเหลือเชื่อ ซึ่งการที่ทีมเล็กๆ สามารถดูแลเกมได้ดีถึงขนาดนี้นะครับยิ่งตอกย้ำว่าทีม Cherry ใส่ใจผู้เล่นจริงๆ และนี่คือปัจจัยที่ทำให้แฟนๆภักดีและพร้อมจะรอ Silksong มานานหลายปี ถ้าจะให้สรุปข้อดีของผลงานเกมนี้ออกมาเป็นข้อๆ เราก็พอจะแยกส่วนออกมาได้ดังนี้ เริ่มจาก art style ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ตัวเกมมีภาพ art ที่สวยงาม มีเอกลักษณ์ทำให้ผู้เล่นหลงใหลในโลกของเกมตั้งแต่แรกเห็น gameplay ที่สนุกและท้าทายนะครับด้วยรูปแบบการเล่นแนว Metroidvania ที่ผสมผสานการสำรวจ การต่อสู้ และการแก้ปริศนาทำให้ผู้เล่นได้รับประสบการณ์ที่สนุกและไม่น่าเบื่อ ต่อมาด้วยปริศนาที่ชาญฉลาดครับ เกมมี puzzle ที่ซ่อนอยู่และต้องใช้ความคิดในการแก้ไข ซึ่งช่วยเพิ่มความน่าสนใจและท้าทายให้กับผู้เล่นได้เป็นอย่างดี เนื้อหาที่คุ้มค่าเกินราคาครับ มีคอนเทนต์มากมายที่อัดแน่นอยู่ในเกมทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป ยิ่งช่วงนี้เกมออกมานานแล้วนะครับ ลดราคาทีก็เหลือแค่ประมาณ 150 บาทครับ แต่ว่าเล่นได้หลายสิบชั่วโมงมากๆ เนื้อเรื่องและการนำเสนอสุดลึกล้ำ แม้ว่าฉากหน้าของเกมจะดูเป็นเกมที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับ แต่ว่าเนื้อหาของเกมเนี่ยกลับเต็มไปด้วยปมปริศนาให้ตามแก้ไข มีฉากหลังที่น่าสนใจจนถูกพูดถึงอย่างไม่จบสิ้น ตลอด 7 ปีที่ผ่านมานะครับ Hollow Knight ขายได้หลายล้านชุดเลยนะครับ และไม่เพียงแต่ได้รับการยกย่องในฐานะหนึ่งในเกม Metroidvania ที่ดีที่สุดเท่านั้น แต่มันยังถูกมองว่าเป็นงานศิลปะในรูปแบบของวิดีโอเกม ที่ผลักดันขอบเขตของวงการเกมอินดี้ โดย Hallownest นะครับกลายเป็นพื้นที่ที่แฟนๆรู้จักอย่างลึกซึ้ง ตัวละครอย่าง Knight Hornet และเหล่าศัตรูมากมาย มี fan art และเรื่องเล่าในชุมชนแบบไม่จบสิ้น การตีความ lore เนื้อหาที่ซับซ้อนของเกม ยิ่งทำให้ชุมชนแข็งแรงและมีชีวิตชีวาจนถึงทุกวันนี้ แล้วทำไมคุณถึงควรเล่น Hollow Knight ก่อนจะไป Silksong คือหลายคนเนี่ยอาจจะตั้งคำถามนะว่าจำเป็นต้องเล่นภาคแรกก่อนหรือเปล่า เราขอตอบตรงนี้เลยว่าไม่จำเป็นครับ แต่ถามว่าควรไหมควรจะไปสัมผัสภาคแรกมาก่อนหรือเปล่า เราก็บอกได้เต็มปากว่าควรอย่างยิ่ง คือไม่จำเป็นแต่ควรนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่า Hollow Knight เนี่ยไม่เพียงแต่จะปูรากฐานโลกและบรรยากาศให้คุณอินกับ Silksong เนี่ยมากยิ่งขึ้น แต่ยังเป็นการสัมผัสผลงานที่แฟนๆเรียกว่าคลาสสิกยุคใหม่ คุณจะได้เข้าใจว่ารากฐานของ Hallownest โลกที่ Silksong จะต่อยอดไปจากตรงนี้เป็นยังไง คุณจะได้ฝึกฝีมือและสัมผัส gameplay ที่ท้าทาย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของทั้งซีรีส์ คุณจะเข้าใจว่าเหตุผลใดที่ผู้เล่นทั่วโลกถึงพร้อมใจกันรอคอยภาคต่อมานานนับปี แต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าเกิดคุณไม่มีเวลาจริงๆ มันไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจริงๆ ก็ลองก่อนก็ได้ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวการเดินทางของ Hollow Knight ผลงานเกมอินดี้ระดับตำนานที่ในอีกไม่กี่วันนี้นะครับเราก็จะได้สัมผัสภาคต่ออย่าง Silksong กันแล้ว รอติดตามดูกันให้ดีว่าบทที่ 2 ของตำนานเกมอินดี้ชิ้นนี้จะถูกจารึกลงไปในหน้าประวัติศาสตร์ว่าอย่างไร Silksong จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่หรือก้าวข้าม Hollow Knight ได้สำเร็จหรือเปล่า ร่วมเป็นสักขีพยานในภาคต่อที่ทั่วโลกเฝ้ารอคอยกันได้ในวันที่ 4 กันยายนนี้ครับ